ครูกันที่เขาอยู่กับเราตอนนี้เขาเป็นสายครูเหมือนกันนะคะ ครูทุกคนน่ะจะมีการเรียนเรื่องการวิจัยมาเหมือนกัน ครูกันจะรู้ว่ากว่ามันจะได้คำตอบแต่ละอย่างอ่ะมันไม่ได้ง่ายค่ะทุกคน แล้วการที่น้องจ่อยมาพิมพ์ว่ามันเพราะอะไรครับรู้ไหมครับคำเดียวเนี่ยวันไม่รู้หรอกค่ะ วันบอกได้เลยว่าวันไม่รู้ เพราะสถิติหลังบ้าน ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าสถิติหลังบ้าน มีเราคนเดียวเท่านั้นที่รู้ คนที่ดูคลิปเราอยู่หน้าบ้าน เอ้า คุณดูคลิปช่องมาดามบ้านนาสวีเดน แล้วคุณดูคลิป อ่า ชีวิตชนบทในเซอร์เบีย ถ้าถามว่าสองช่องนี้ใครได้เงินมากกว่ากัน คุณจะบอกทันทีว่า ชีวิตชนบทเซอร์เบียสิ ใช่ไหม แต่พอคุณเห็นความจริงวันนี้ ต้องขอบคุณน้องอุ้มด้วยที่อนุญาตให้เปิดเผยเนาะ อุ้มได้แค่ครึ่งเดียวของวันค่ะ ยอดวิวอุ้มเยอะมาก สวัสดีจ้า สวัสดีทั้ง ยี่สิบสาม ล้านคน รู้ค่ะ กว่าจะได้ความรู้ต้อง ตกผลึกจริงๆ ใช่ ผมคิดว่าช่องผมโดนปิดกั้น คือทุกอย่างทั้งการโดนปิดกั้นและอะไรก็ตาม มันอยู่ที่หลังบ้านหมดเลยค่ะ พี่ดูด้วยตาเปล่า พี่ก็ไม่รู้ค่ะน้อง ดูด้วยตาเปล่าไม่รู้นะ แม้ว่าวันจะเรียกตัวเองว่าอาจารย์ เรียกตัวเองว่าครูเนี่ย ให้วันดูช่องด้วยตาเปล่าวันไม่รู้นะคะ ทุกคนต้องไปดูบทเรียน ถ้ารู้ว่าช่องตัวเองโดนปิดกั้นหรือเปล่า ลองพิมพ์คำว่าการปิดกั้นการมองเห็น แล้วตามด้วยคำว่าติวเข้มนะคะ จะเห็นวิธีการเช็คการปิดกั้นเยอะมาก เดี๋ยวไปขอดูน้องอุ้มอีกทีหนึ่งซิ อุ้มขำอะไรมาเมื่อกี้มีแห่ๆมาด้วย เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ เอ่อ อุ้มใช้เวลาอีกนิดนึง มันเหมือนกับอุ้มต้องปรับตอนนี้น่ะ เดี๋ยวอุ้มก็ได้น้อง เดี๋ยวก็ได้ ไม่ยากไม่ยาก เออ อืม โอเคค่ะ สถิติของอุ้มตรงนี้ส่งผิดใช่ไหม ไม่ผิดไม่ผิด พอจะดูได้อุ้ม พอจะดูได้ ดูสถิติของน้องตรงนี้นะคะ ยอดวิว หนึ่งหมื่นหกพัน วิว คนดูน้อง ห้า นาที ทุกคนจำเมื่อกี้นะ หนึ่งถึงแปด หนึ่งถึงแปด เราจะเห็นโฆษณา หนึ่ง และ สอง ครั้ง พอคนดูคลิปน้องอุ้ม ห้า นาที มันก็เห็นแค่อันต้นอันเดียวค่ะ คนเห็นคลิปโฆษณาน้องอันเดียวนะคะ พอคนเห็นโฆษณาน้องอันเดียว เงินเราก็ได้น้อยตามไปด้วย ส่วนสถิติช่องมาดามบ้านนาสวีเดนมันเป็น สิบสอง นาที หนึ่งถึงแปด เห็นแล้ว สอง ตัว หลังจาก แปดถึงสิบสอง เนี่ย เห็นอีกเยอะทุกคน เห็นอีกเป็น สิบ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ตรงนี้ ค่อยๆปีนน้อง สถิติคลิปนี้ยาวเท่าไหร่อ่ะ อ่ มันไม่น่าต่ำแล้วนะอุ้ม อุ้มแคประยะเวลาการดูทั้งช่องมาอีกทีสิ สถิติของอุ้มตอนนี้นะคะ สิบห้า น้องต้องทำคลิปยาว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า น่ะ ตามเดิมน่ะ มันต้องไม่ต่ำสิน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปนี้อุ้มนะคะ มีความยาวเท่าไหร่ สิบเก้า นั่นไง บอกให้ทำคลิปยาว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สิบเก้าจุดสามสาม มันก็ใกล้กับ ยี่สิบห้า มากแล้วนะ สู้ไปน้อง ห้ามถอย ห้ามถอย ห้าม ห้ามลดคลิปต่ำกว่านี้แล้วนะ เออ ตรงนี้มันต่ำลงนะ อุ้มไปดูตรงนี้สิ สถิติการดูของช่อง อันนี้สถิติการดูของคลิป เข้าไปที่ อ๋อ อันนี้ อันนี้พี่เห็นแล้ว พี่เห็นแล้ว โอเค นี่นะคะ สถิติการดูของช่องตรงนี้มันสูงขึ้นอุ้ม มันสูงขึ้น น้องปรับไม่ได้แล้ว ปรับต่ำกว่านี้นะ มันจะตกกว่านี้อีกนะคะ สถิติความยาวของช่องคือ แปด นาที ตีเป็นตัวเลขกลมๆว่า เก้า นะคะ เก้า ต้องทำคลิปคูณสอง มันก็เท่ากับ สิบแปด วันแนะนำน้องไปว่าให้ทำคลิปยาว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ทำไปทำไปสู้ๆ ตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า เนี่ยทำได้หมด แต่อุ้มทำคลิปต่ำกว่า สิบแปด นาทีไม่ได้เลยนะ ต่ำกว่า สิบแปด ไม่ได้เลยนะคะ ลูกศรตรงนี้จะเป็นหัวสีเทาทันทีค่ะ จะเป็นหัวทิ่มทันทีนะคะ โอเคค่ะ มี มีอะไรอีกไหม มีใครอีกไหมที่ยังไม่ได้ดู เดี๋ยวไล่แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูโอปอก่อน โอปอไปแล้วนะคะ ยอดคลิป <laughs> โอเค โอปอลบทิ้งไปได้เลย